ประโยชน์มากกว่า
และนี่ก็เป็นข่าวช่วงหนึ่งพักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมาติดตามในช่วงกลับเข้าสู่ห้องข่าวกันอีกช่วงหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการระดมกวาดล้างอาชญากรรมรวมไปถึงยาเสพติดต่างๆหลายๆพื้นที่ก็ให้ความสำคัญล่าสุดในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะฝ่ายปกครองอำเภอทับสแกค่ะได้ร่วมกับทหารชุดมวลชนสัมพันธ์กองกำลังสุรศรีและตำรวจนะคะได้ระดมทำการทำการกวาดล้างสิ่งผิดกฎหมายค่ะ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานายเลิศยศแย้มพรายปลัดอาวุโสอำเภอทับสแกรักษาราชการแทนนายอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สั่งการให้นายบรรจงศักดิ์โพทองนายธเนศนาเมืองปลัดฝ่ายความมั่นคงสนธิกำลังกับร้อยโทประยุทธ์รอดสุขหัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคหนึ่งส่วนแยกสองหนชพสที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์กอรมน ภาคหนึ่งสยสองจ่าสิบเอกวิชิตใจรู้รอบรองหัวหน้าชุดมวลชนสัมพันธ์ที่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์นายสมนึกรุ่งกำจัดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านโคกตาหอมพร้อมกำลังทหารอสอำเภอทับสแกชุดชรบและสายตรวจตำบลอ่างทองกว่าสามสิบนายได้ระดมกันกวาดล้างตั้งจุดตรวจจุดสกัดจับสิ่งผิดกฎหมายในเขตพื้นที่ของตำบลอ่างทองโดยได้ตั้งด่านตรวจบนถนนสายอ่างทองชายทะเลบ้านกรูดพร้อมทั้งตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย กับรถที่สัญจรผ่านไปมาและตรวจปัสสาวะกับกลุ่มวัยรุ่นทั่วไปพบฉี่สีม่วงจำนวนห้ารายเป็นชายสี่และหญิงหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงแยกสารพร้อมดำเนินคดีข้อหายาเสพติดและขณะที่ตั้งด่านตรวจพบนายพลากรพระคุณแม่อยู่คงอายุยี่สิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่หกสิบหมู่ที่ห้าตำบลอ่างทองซึ่งมีบัญชีรายชื่อผู้ค้ายาเสพติดของอำเภอทับสแกได้ขับรถฮอนด้าบีสีดำสภาพเก่าทำทีขับรถมาเติมน้ำมันใกล้จุดตรวจเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นพบในตัวมีใบกระท่อมจึงให้ตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนอยู่ก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาหานายพลากรเพื่อสั่งซื้อยาเสพติดหลายสายเจ้าหน้าที่จึงให้ผู้ต้องหาสั่งยาเสพติดจากเอเย่นและให้นำของมาส่งแต่แก๊งค้ายาของผู้ต้องหาไหวตัวทันหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดเจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปสอบสวนเพื่อสาวถึงเพื่อนร่วมขบวนการต่อไป
ไปงานกระบี่เหรอ
ส่วนในเขตของอำเภอชะอำค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถ สร้างผลงานได้เช่นเดียวกันนะคะในการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ค้ายาได้ค่ะโดยจับได้ทั้งหมดสามคนนะคะสองในสามนั้นหนึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ไหนและเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไหนไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำนำโดยร้อยตำรวจเอกทวัฒน์ขาวดารา รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชะอำร่วมกันจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาที่ลักลอบขายยาได้ที่บริเวณจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราวทางแยกเข้าหมู่บ้านหุบกระพงถนนบ่ายพาชะอำปราณบุรีซอยสามอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและนำตัวมาสอบสวนพร้อมแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรชะอำโดยจากการเข้าตรวจค้นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีดำหมายเลขทะเบียนกไก่คควายสามเจ็ดหกสี่พัทลุงพบผู้ต้องสงสัยสามคนประกอบด้วยนายวิษณุสันพรหมสวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่เก้าหมู่ที่สามตำบลพญาขันอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยหมู่สาม สิบตำรวจเอกโกศลชุมแก้วอายุสามสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์ทับสามหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลชัยบุรีอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีตำแหน่งเป็นผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชัยบุรีและนายไพโรจน์ด้วงสิริอายุสามสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบสามหมู่แปดตำบลรุ่งเมืองอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงสำหรับของกลางที่ตรวจสอบภายในรถประกอบด้วยยาไอซ์บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสแบบเปิดและปิดได้สี่ถุงน้ำหนักถุงละ สิบจุดเก้าห้า กรัมน้ำหนักรวม ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า กรัมกัญชาแห้งบรรจุอยู่ในหลอดพลาสติกใสรวมน้ำหนัก สิบห้าจุดห้าศูนย์ กรัมวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่สี่อัลปราโซแลมสีม่วงและขาวรวมห้าเม็ดนอกจากนี้ยังมีอาวุธปืนพกสั้นสองกระบอกกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดส่งให้กับร้อยเวรเพื่อลงบันทึกการจับกุมและเตรียมนำตัวส่งต่อเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เกิดเหตุนะคะพายุฝนกระหน่ำแล้วก็ทำให้เสาไฟฟ้าในเขตของจังหวัดเพชรบุรีล้มลงมากว่าสามสิบต้น หนึ่งในสามสิบนั้นนะคะตกลงใส่ทับรถที่กำลังวิ่งผ่านค่ะเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
คนบ้านฟังเรื่อง
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะโดยร้อยตำรวจเอกเสกสรรบุญเลิศพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านแหลมรับแจ้งว่าได้มีพายุฝนตกหนักทำให้เสาไฟฟ้าริมถนนสายบ้านแหลมบางตะบูนหมู่เจ็ดตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีจำนวน สามสิบสี่ ต้นล้มขวางถนนนอกจากนี้เสาไฟฟ้าต้นหนึ่งค่ะยังได้มีการล้มทับรถกระบะที่วิ่งอยู่บนถนนสายดังกล่าวมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถจำนวนหลายรายจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานในที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุ สองพันห้าร้อย เทอร์โบสีเขียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานหกแปดเจ็ดสามจังหวัดราชบุรีถูกเสาไฟฟ้าล้มทับอยู่ภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสี่คนติดอยู่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลแต่เนื่องจากเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนทำให้รถสัญจรไปมาได้ยากลำบากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยต้องใช้เวลานานกว่าสี่สิบนาทีจึงสามารถนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้แต่ในระหว่างการช่วยเหลือนั้นหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนายสมชายมั่นหมายอายุสามสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลเกาะพระพลาอำเภอเมืองราชบุรีทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนั้นเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งรักษายังโรงพยาบาลอำเภอบ้านแหลมเป็นการเร่งด่วนสำหรับเหตุการณ์พายุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นอกจากจะทำให้เสาไฟฟ้าริมถนนล้มลงขวางถนนจำนวนกว่าสามสิบต้นแล้วยังทำให้ป้ายริมถนนต้นไม้และบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายอีกเป็นจำนวนมากและขณะนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบุรีก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่ล้มคาดว่าอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจึงจะเสร็จและใช้การได้เหมือนเดิม ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานข่าวจากสำนักข่าว พี พี นิว ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกช่วงที่มีการออกอากาศก่อนที่เราจะลาการไปปิดท้ายกันที่บอกเล่าเก้าสิบค่ะ
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญา ทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด และจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณ สามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันที โดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับ พร้อมรับเงินรางวัลรายละ หนึ่งพัน บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า อำเภอชะอำ ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง อำเภอหัวหิน ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด แปด อำเภอปราณบุรี ศูนย์ สาม สอง หก สอง สาม ห้า สอง ศูนย์ อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ สาม สอง หก แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ อำเภอเขาย้อย ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ แปด แปด
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง ห้า ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ ห้า ตำแหน่ง กัปตัน ห้า ตำแหน่ง พนักงานบัญชี สอง ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ สอง ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า
เทศบาลเมืองหัวหินโดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นดำเนินการเปิดให้บริการการทำบัตรประจำตัวประชาชนเด็กที่มีอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์และประชาชนทั่วไปในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ยื่นคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยหลักฐานที่ต้องใช้ในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนที่มีอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีดังนี้ หนึ่ง ใบสูติบัตรของเด็กพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละหนึ่งชุด สอง สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละหนึ่งชุดและบัตรประจำตัวของบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องหนึ่งชุดโดยผู้สนใจสามารถเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรีชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บริษัทชาญธุรกิจหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จำกัดร่วมกับบริษัท เอ พี Honda จำกัดขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคโลหิตในโครงการเติมรักด้วยหัวใจเติมน้ำใจด้วยโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลในวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ณบริษัทชาญธุรกิจหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จำกัดศูนย์ฮอนด้าปราณบุรีเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิการับฟรีของที่ระลึกเสื้อยืดสภากาชาดไทยพร้อมอาหารบำรุงสำหรับทุกท่านร่วมสนับสนุนโดยโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์โรงพยาบาลปราณบุรีโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ คุณสามารถโทรจองนัดคิวได้ก่อนที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง ค่ะ
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ขอเรียนเชิญผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ลูกศิษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรสาธารณประโยชน์ ร่วมเสนอชื่อครูสอนดี เพื่อร่วมกันยกย่องเชิดชูครูสอนดี ภายในเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูสอนดีเป็นครูที่สอนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพเท่านั้น หรือครูสอนเด็กด้อยโอกาสนอกสถานศึกษา และครูที่สอนในรูปแบบการศึกษาทางเลือก รางวัลครูสอนดี หนึ่งร้อยห้าสิบหก ท่าน รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท ทุนครูสอนดี ห้า ท่าน ทุนละ ห้าแสน บาท ส่งชื่อครูสอนดีได้ที่คณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีระดับท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า หรือดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สอนดี ดอท คอม
มีใจสู้งานเต็มที รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี
หมดเวลาของการนำเสนอข่าวสำหรับวันนี้แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันกมลวรรณธนรัตน์และทีมงานฝ่ายข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี